สวัสดีครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะครับจะมา บอกสูตรเคล็ดลับในการคำนวณดวงชะตาเพื่อจะดูว่าอาชีพที่ถูกโฉลกกับเราเนี่ยเป็นอาชีพอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมกลับขอบคุณล่วงหน้านะครับเพราะว่าทุกคนที่กดติดตามและรับชมคลิปของผมเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของผมนะครับในการที่ร่วมสร้างอุทยานที่การกับผมโดยที่ว่าไม่ต้องโอนเงินมาเลยแต่ว่าได้สร้างบารมีกับผมนะครับก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่า เราอยากจะรู้ว่าเราอาชีพที่เหมาะกับ ถูกโฉลกกับเราหรือเหมาะกับเราเนี่ยมันเป็นอาชีพแนวไหนเพื่อเป็น guideline ในการที่เราจะไปประกอบอาชีพหรือจะไปบอกลูกหลานเราหรือดูลูกหลานเราว่าลูกหลานเราจะมีอาชีพในแนวไหนเนี่ยเราสามารถจะคำนวณได้จากสูตรนี้ซึ่งเป็นสูตรโบราณมานะครับก็คือผมก็เลยจะนำมาเล่าให้ฟังโดยที่ว่าเราจะใช้วันเดือนปีเกิดอย่างนี้นะครับก็คือให้เราเริ่มนับจากอาทิตย์เป็นหนึ่งก่อนเราเกิดวันอะไรแล้วก็เริ่มจากให้นับก่อนสมมติเราเกิดพฤหัสเราก็เริ่มนับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสเท่ากับว่า5นะครับยกตัวอย่างสมมติเราเกิดพฤหัสเราก็เท่ากับว่าพฤหัสมีเลขตกเลข5ส่วนเดือนสมมติเราเกิดเดือนสิงหาให้เรานับตั้งแต่เมษาเดือนเมษาเป็น1นะครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเท่ากับ5เหมือนกัน ส่วนปีนักษัตร ให้เริ่มจากชวดเป็น1นะครับแล้วเราก็ไล่ไปเราเกิดปีนักษัตรอะไรก็ไล่ไปอย่างเช่นสมมติเราเริ่มจากปีละกาสมมติเราเกิดปีละกานะครับก็ให้ชวด ฉลูขานเถาะมะโลงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาเท่ากับ10นะครับ10เรานำตัวเลข3ตัวเลขมาบวกกันอันนี้เท่ากับ20นะครับเมื่อเราได้เลข20แล้วมาคูณด้วย12 20คูณ12เท่ากับ240เมื่อได้เลข240แล้ว ให้หารด้วย7 7 1 7 7 2 10 7 4 28 7 3 7 3 21ก็ได้3เหลือเศษ3 0 7 3 7 4 28 28เหลือ2 2 7 7หารอีกไม่ได้แล้วเท่ากับว่าคนนี้เศษ2เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเศษแต่ละเศษที่คำนวณมาแล้วเนี่ย มันหมายถึงอะไรอาชีพแต่ละอาชีพตามเศษหมายถึงอะไรผมจะเริ่มจากเศษ1ก่อนคนที่คำนวณตัวเลขมาแล้วเนี่ยเหลือเศษอะไรที่ไม่สามารถจะหารได้แล้ว7ไม่สามารถจะหารได้แล้วเนี่ยคือได้เลขอะไรก็เริ่มจาก1ก่อน1ถ้าคนที่ได้เศษ1หมายถึงว่าอาชีพที่ถูกโฉลกคือเกี่ยวกับพวกรับราชการ หรือพวก ตำรวจทหาร ข้าราชการต่างๆตำรวจทหารต่างๆหรือเจ้าหน้าที่ในกระทรวงต่างๆเจ้าหน้าที่ในสำนักงานต่างๆในสำนักงานเขตต่างๆเกี่ยวกับพวกราชการต่างๆจะถูกโฉลกกับคนที่ได้เศษหนึ่งหรือถ้าจะค้าขาย ถ้าคนจะค้าขายนะครับหรือ คนที่ได้เศษหนึ่งเนี่ยควรจะค้าขายเกี่ยวกับทางราชการหรือติดต่อกับพวกเจ้าหน้าที่ราชการต่างๆก็จะถูกโฉลกก็จะสามารถจะค้าขายได้จะ ถูกโฉลกและร่ำรวยอะไรเงี้ยแต่ถามว่าถ้าค้าขายปกติคนทั่วไปล่ะได้ไหมขายกับคนทั่วไปก็ได้ปกติแต่มันก็จะไปเรื่อยๆนอกจากว่าจะมี บุญวาสนาอื่นที่มาเสริมแต่ว่าหลักๆคือถ้าเกิดคุณทำค้าขายเนี่ยมันก็ถ้าไม่ได้ขายกับราชการเนี่ยมันก็จะขายไปเรื่อยๆโอเคอะไรแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะร่ำรวยก็คือลักษณะเป็นงานเป็นแบบประมูลงานแบบเป็นโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยถ้าทำได้นะมันก็จะสมมติบอกมีโปรเจกต์อยากจะประมูลกับราชการอันนี้คนที่ได้เศษหนึ่งสามารถทำได้ส่วนคนที่ได้เศษสอง อาชีพที่ถูกโฉลกคือเกี่ยวกับพวกศิลปะ การออกแบบหรือว่าพวกที่ใช้จินตนาการเยอะๆอย่างเช่นพวกทำป้ายโฆษณาเป็นพวกผู้กำกับหนังผู้กำกับละคร ทำพวกสื่อโฆษณางาน organize งานอีเวนต์ต่างๆงานอะไรที่ในวงการบันเทิงต่างๆที่สามารถใช้จินตนาการต่างๆหรือประเภทยูทูบเบอร์ก็ได้ที่มีใช้พวกจินตนาการกว้างไกลต่างๆพวกเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ได้เศษ2แต่คนที่ได้เศษ2ไม่ควรจะลงทุนทำการค้าด้วยตัวเองเพราะว่าตัวเองเป็นหัวศิลปินเห็นแบบจะไปแบบไปนู่นไปนี่อ่ะหัวติดกะเมื่อครับจะไม่มานั่งจมปักอยู่กับค้าขายธุรกิจเนี่ยบางทีก็จะปล่อยคนนู้นคนนี้ทำมันก็อาจจะมีปัญหาขาดทุนหรืออะไรก็ได้ดังนั้น อะไรที่เกี่ยวกับขายที่ลงทุนค้าขายเองเนี่ยจะไม่เหมาะคนที่ได้เศษ2แต่งานที่พวกผู้กำกับหนังออกแบบอีเวนต์อันนี้จะเหมาะส่วนคนที่ได้เศษ3เนี่ยอาชีพที่เหมาะคือพวกในเครื่องแบบเช่นตำรวจทหารอะไรเงี้ยหรือข้าราชการที่ตามกระทรวงต่างๆที่จะต้องไปดูงานคอยตรวจสอบงานหรืองานที่แบบไม่ได้อยู่กับที่นะคนที่ได้เกษตร3นะพวกตำรวจทหารที่แบบว่าจะต้องมีอาจจะไม่ต้องไปเสี่ยงภัยอะไรเงี้ยแต่ก็แคล้วคลาดนะไม่เป็นอันตรายนะมันต่อให้แบบบางทีมีเสี่ยงภัยต่างๆก็แคล้วคลาดก็รอดก็ไม่ได้เจออุบัติเหตุหรืออะไรที่น่ากลัวอะไรอย่างนี้นะฮะแต่กลับจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้เร็วด้วยซ้ำคนที่รับราชการถ้าได้เศษ3นะแล้วก็ คนที่ได้เศษ3เนี่ยไม่เหมาะทำงานอยู่กับที่ดังนั้นถ้าเกิดรับราชการต่างๆเนี่ยไม่ควรจะประเภทงานอยู่กับโต๊ะอยู่กับที่เนี่ยไม่ได้แบบไปหาเจ้านายไม่ได้ไปวิ่งเต้นอะไรเงี้ยไม่เหมาะเลยเพราะว่ามันจะไม่เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือประเภทค้าขายนี่ก็ไม่เหมาะคนที่ได้เศษ3ไม่เหมาะค้าขายด้วยไม่เหมาะและไม่ชอบด้วยคนที่ได้เศษ4นี่คือเหมาะกับค้าขายอาจจะชอบทำการค้าชอบเจรจาชอบเป็นตัวแทนชอบเป็นนายหน้าค้าขายวิ่งเต้นติดต่อ พวกขอเปอร์เซ็นต์หรือเอาค่าคอมค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าต่างๆพวกนี้จะเหมาะกับคนที่ได้เศษ4คนที่ได้เศษ4เนี่ยเหมาะกับค้าขายเลยแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง สามารถพวกไองานฟรีแลนซ์ต่างๆเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นตัวแทนสินค้าติดต่อเจรจาเป็นตัวกลางผ่านอะไรเงี้ย อันเนี้ยเหมาะเลยเหมาะกับคนที่ได้เศษ4ส่วนคนที่ได้เศษ5นี่คืออาชีพที่เหมาะกับคือเกี่ยวกับพวกเกษตรกรรมเลี้ยงสัตว์ทำไร่ทำนาทำสวนแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกรนะฮะคนที่ได้เศษ5ไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกรแต่คุณทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางพืชผลเกษตรก็ได้ไม่ว่าจะเป็น ผลไม้แปรรูปผักแปรรูปก็ได้หรือสินค้าเกษตรก็ได้หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมก็ได้หรือขายอาหารสัตว์ก็ได้ขายสัตว์เลี้ยงก็ได้หรือขายสัตว์สวยงามก็ได้เปิดธุรกิจเกี่ยวกับ pet shop ก็ได้หรือทำร้านกาแฟเป็นพวกสวนผลไม้แล้วมีร้านกาแฟอย่างนั้นก็ได้ ง่ายๆว่าทำเป็น อะไรที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมแล้วก็เลี้ยงสัตว์อะไรพวกเนี้ยจะเหมาะถูกโฉลกกับคนที่ได้เศษ5แต่ ถ้าถามว่าราชการได้ไหมมันก็รับราชการได้แต่ว่ามันก็ไปเรื่อยๆมันไม่ได้โดดเด่นถ้าเศษ5นะรับราชการนะส่วนคนที่ได้เศษ6เนี่ยเหมาะกับค้าขายเหมาะกับ คนที่เราจะไปทำอาชีพที่เหมาะกับคนที่ได้เศษ6คือไปเป็นพนักงานตามห้างร้านต่างๆหรือเป็นเซลล์เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าต่างๆหรือเป็นเซลล์ทำธุรกิจต่างๆหรือเป็นเซลล์ออกตลาดหรือจะทำธุรกิจส่วนตัวแต่เป็นคนที่ติดต่อหาลูกค้าวิ่งเต้นหาลูกค้าภายนอกหรือแม้แต่ทำขายของออนไลน์อันนี้ก็เหมาะกับคนที่ได้เศษ6ส่วนคนที่ได้เศษ0คนที่ได้เศษ0นี่คือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถดีจะสามารถทำราชการก็พอได้ก็ไปได้เรื่อยๆก็ดีก็จะค้าขายก็ค้าขายได้เป็นเซลล์ก็ได้ติดต่อคุยอะไรติดต่อค้าขายก็ได้เป็นเซลล์ก็ได้หรือจะทำเกี่ยวกับธุรกิจเสี่ยงโชครับหวยหรือเป็นเจ้ามือหวยหรือจะทำเล่นหุ้นธุรกิจเกี่ยวกับขายหุ้นหรือซื้อหุ้นอะไรเงี้ยก็สามารถจะทำได้คนที่ได้เศษศูนย์นะดังนั้นเนี่ยเราก็ไปลองพิจารณาดูว่าเราเอาตัวนี้เป็นแค่ guideline เฉยๆไม่ได้จำกัดหรือไม่ได้เจาะจงแต่เราสามารถจะเอาไว้เป็น guideline ในการดูว่าธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องไหมเราชอบไหมเราปรับตัวให้เข้ากับธุรกิจที่เราถูกโฉลกได้ไหมเราก็ไปทำเพื่อจะให้มันมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ยนะครับก็วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็เหมือนเดิมครับสนับสนุนรายการโดยเทียนหอมไข่ถั่วเหลืองชันเดลนะครับอันนี้เทียนหอมเนี่ยผสมน้ำมันเสกของหลวงปู่หงพรหมปัญโยด้วยนะครับดังนั้นจุดอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สามารถเอาน้ำตาเทียนมาทาตัวเพื่อเป็นเมตตามหานิยมได้หรือจะเอาน้ำตาเทียนไปราดตรงบริเวณรอบๆบ้านเพื่อคุ้มครองและเป็นเมตตาให้กับ คนในบ้านก็ได้นะครับเทียนหอมนี้ตอนนี้คนละ200 บาทนะครับค่าส่ง50 บาทแล้วก็ตอนนี้แถมแหวนพญานาคฟรีนะครับก็วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบคุณทุกคนล่วงหน้าที่รับชมคลิปจนจบนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นร่ำรวยมีเงินมีทองแคล้วคลาดจาก โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่วันที่1ทุกคนนะครับก็ขอบคุณมากครับขอให้รวยๆครับ